สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่เซียงกงวังน้อย
ครับ
ช่างหน่องพามาเที่ยว
ใช่ พามาดูของนอกของนอก
พามาดูของนอก ครับ
อยากได้ไหมหัวดิ <laughs> อยากได้ไหมหัวดิ เราไปใส่ โตต้าคอเตอร์เลย
ใช่
เป็นโตต้าคอเตอร์
ตัดใส่เลยใช่ไหม
ตัดหัวเลย
ครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs>
อะไรของนอก
เนี่ยว่างรอยดิด
เห็นเล็ก
สวยเลยนี่ เลิศชิฟฟี่ด้วยนะ ชิฟฟี่ด้วย
หมื่น
ยกชุดนี้ไปเลยไงใส่คอตเตอร์โตตาคอตเตอร์น่ะ
หกหมื่นกว่าบาท
ตัดหัวเก่าทิ้งเลย บัตรออสนะรถบัสบัตรออสนะ
รถบัสบ้าน
มินิบัสผมอ่ะนะอยู่บัตรออส
ตัวละหกหมื่นนะครับเนี่ยเครนเนี่ยเครนเล็ก
เอ๊ะผมไม่ไม่เห็น
เอายังไม่เคยดูนี่
เอาใส่รถปิกอัพเหมาะเลย
ไม่เคยเห็นเห็นแต่คันขาวอยู่นู่น
ไหน
เห็นแต่คันขาวอยู่บ้านตะเบ
บอส อันนี้อะไรนี่อ๋อนี่แหละ นี่ สายรุ่นนี้เลย สี่ เอช เค นี่ เนี่ย สี่ เอช เค เลย
อ๋อ นี่มันเป็นไฮดรอลิกไฟฟ้าเหรอครับเบ
เออที่จะไปใส่รถเราน่ะนี่แหละมาครบหมดเลย
อ๋อ
ต้องใส่เครื่องนี้แหละที่ซื้อไว้
ช่างเป๋พามาดูไฮดรอลิก
ใช่แล้ว สี่ เอช เค ซื้อเครื่องแกไว้ตัวหนึ่งเลย <laughs> รุ่นนี้ตัว ไม่มีเงินมาเอาก็เลยให้เขากินมัดจำไปห้าพัน นี่สามตันสี่
รถสวย รถสวย
เนี่ยสามตันสี่
อะไรพี่หนองนักเครนเหมือนกัน
นี่ เคนครับสามตันสี่ สามตันสี่ อย่างใหญ่ บางคนเอาไปหมดยังคือหมดยังนี่
ถังน้ำมัน
คู่เท่าไหร่ไหมพันห้าเหมือนเดิมไหม เนี่ยเฮียเล็กไปไหมถังอ่ะ เนี่ยน้ำมัน
ไม่รู้ว่ากี่ลิตรอะ เป็นหมื่นหรอมั้งพี่หน้อง
ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหมื่นหรอก เนี่ยบางคนนี่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เห็นเขียนไว้
อันนี้อันนี้กี่ลิตรพี่เนี่ย
ขอบสิบหกนี่พอได้ นี่ อยากงามใส่แก้มนี่ ชุดแต่งชุดแต่งเมกะ อืม ไม่มีแต่เงินน่ะ
อันนี้มีแต่ไอ้ไอ้ที่ดับเพลิงนั่นเลยเนาะ
ชุดแต่ง
อุปกรณ์รถอุปกรณ์รถดับเพลิง แต่งรถ
เมกาเนี่ยโปรเจคเตอร์นี่เห็นไหม
นะ
โปรเจคเตอร์เนี่ยเมกาใส่เมกาหัวที่บันตะปีเนี่ยเอาตัวนี้ใส่เลยนี่ เห็นไหมสวยเลย
สวยเลยเนาะ
ชุดละหมื่นมั้งตอนเคยถามอยู่ ตอนนั้นถามชุดละหมื่นคู่หนึ่งอะ
มันเยอะแยะหลากหลายจริงๆเนาะ
ตอนนั้น อืม ผมมาซื้อเครื่องรุ่นนี้แล้วไว้ มาจำเขาไว้เรียบร้อย ไม่มีเงินมาเอาตอนทุกวันนี่เสีย ทั้งเครื่องทั้งเกียร์อินเตอร์ครบชุดอะแต่กระเสียเสียเดียว
เท่าไหร่ มันจำมาเท่าไหร่
เครื่องรุ่นเนี่ย ผมมันจะเอาไปห้าพัน
อ๋อ
วันที่มาพร้อมกับทีมมันเหลือ
ครับ
หมดแต่เงินค่ามัดจำ
เทอร์โบเหรอ
เทอร์โบเทอร์โบ แปดแปด ไหม
ช่างเปกำลังหาเทอร์โบลูกใหม่
ไม่จริงสีแห้งกัน <laughs> นี่เด้เบาะ เบาะถุงลมเบาะลมเบาะลม เบาะลม ยี่ห้อมัน ไอ เอช ไอ เบาะลม
ของอะไรก็ไม่รู้ มันใส่ของเราได้ไหมล่ะ
มีมีแปดแปด <laughs> อืม สิบสองโวลต์คือกันเนาะ สิบสองโวลต์ <coughs> ตัวนี้แหละมีกล่อง
เขาเรียกอะไรเขาเรียกปั๊มไฮดรอลิกเหรอ
ใช่ เท่าไหร่ฮะ
มันว่าเขาบ่แม่นบ่
<laughs>
ทุกคนก็มางามแหม
อืม เนี่ย <coughs> โรบอคอปละมันงาม <laughs> เออ
ว่าไงป๋า นี่พิเศษเลยหาถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว
อันนี้เหมือนเหมือนจะลูกใหญ่กว่านั่นเนาะ เนี่ย ไม่เหมือนใหญ่กับที่เราถอดออกมาจากรถ
อืม อืม อืม
ไง
อันนี้อันเก่า อันอันเก่าที่ที่มันงอเนาะ โอ้อย่างยาวเลย
อ๋อ อันนี้แปดสิบลิตรเท่ากัน น่าจะ ซื้อเยอะแล้วพี่หน้อง
ครับ
ซื้ออะไรไม่ถูกเลยเนี่ย
มันเยอะเกิน
เยอะเกินอันนี้เครื่องอะไร
เงินมาไม่พอ
สีเหลืองๆเครื่องไมโครป่ะ
ไมโคร โคมัตสุ เงินมาไม่พอ
เยอะเกิน ฮะ
เงินมาไม่พอ มาแค่ห้าแสน
ห้าแสนไม่พอ
ไม่พอเลยวันเนี้ย
ต้องเอามาเป็นล้านใช่ไหม
นี่ดิ
ข้างในครับเขากำลังไปซื้ออยู่
อ๋อ คนละร้านนะ อ๋อ คนละร้านเดียวกัน
รถเราเกะกะเขาป่ะ อ๋ออันนี้เขาเป็น ทำเทอร์โบโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ ร้านขายเทอร์โบ
สี่เทอร์โบ สี่ เค บี ต้องให้ไปดูที่เครื่องก่อน ว่ามันตัวเดียวกันไหม
เค บี ตัวนี้ครับ จะมีตัวนี้ เทอร์โบมันสี่ เค เอช มันสี่ เค เอช ใช่ไหม
ถ้าเดินชมไม่รู้จะ
น่ะหน้าตาแดงๆเห็นไหมรูปคอปบอกฮีโน่ดอก
เรียกไม่ถูก
เนาะ
พาเดินชม เซียงกง
นี่น่ะแดงๆนี่แหละ ที่นี่สันจังไดวะ ใครจะซื้อที่สามารถตัดเปิดมันหน่อย
ของเยอะมาก เยอะจนเลือกไม่ถูก
เดี๋ยวเดินกินเลยเดี๋ยวไปกินที่ลาบขาว
ของเยอะแยะเลย
จบทีเดียวเลยไม่ต้องจดกินจดวิ่งเนาะ ที่ลาบขาวจบ เนี่ยหัวหน้าตาเยอะแยะเลยเลย ไม่ต้องทำหรอก ซื้อหน้าตาไปใส่เลย
โอ้ตัด
กันคอเตอร์ เกิดนี่
ตัดมีแต่สวยๆ
เยอะแยะเลยนี่นะ เราไม่ต้องไปแปลงไม่ต้องไปนั่น อันเก่ามันก็เป็นโบราณเนาะกระจกลงมาปั๊บยังย้อยมาหยี่หนึ่งไม่ คอเตอร์นะแต่เป็นคอเตอร์นอกไงเป็นรถอนุรักษ์ได้แต่เราซื้อหนานี่ไปใส่เลยใส่หนาใหม่ไปจบ อืมสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาท ที่แพงเลยสองหมื่นกว่าบาท ไอ้นี่ได้เรื่องมงเรือนไม้มาหมดแม่ แล้วก็ตัดใต้กระจกมาแม่เอากระจกเก่ามาก็ได้